Subscribe for more please.
คณะกรรมการการเลือกตั้ง Election Commission of Thailand คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต เป็นองค์กรอิสระ หมายถึงองค์กรของรัฐที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเกี่ยวกับ ภารกิจ ของรัฐตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และกฎหมาย โดยเป็นองค์ โดยเป็นองค์กรของรัฐที่มีสถานะพิเศษซึ่งได้รับหลักประกันให้สามารถปฏิบัติภารกิจหน้าที่ได้โดยอิสระ ปลอดพ้นจากการแทรกแซงขององค์กรของรัฐอื่นหรือสถาบันทางการเมืองอื่น รวมทั้งอยู่เหนือ กระแสและการกดดันใดๆที่เกิดขึ้นภายในสังคมในช่วงเวลา ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งไม่ ไม่ใช่หน่วยงานราชการแต่เป็นหน่วยงานของรัฐที่จัดตั้งขึ้นใหม่ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในหมวด สิบเอ็ด องค์กร ตามรัฐธรรมนูญโดยบทบัญญัติต่ออยู่ โดยบทบัญญัติอยู่ในส่วนที่หนึ่ง องค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตราหนึ่งตั้งแต่มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ แต่เดิมการดูแล และการควบคุมการเมืองการเลือกตั้ง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก่อนมีรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นั้น อยู่ในความควบคุมของกระทรวงมหาดไทย มาโดยตลอด แม้แต่ก่อนหน้า แม้แต่ก่อนหน้านี้ เราเคยมีคณะกรรมการองค์กร เรามีคณะเราเคยมีคณะกรรมการองค์การกลางการเลือกตั้งแต่คณะกรรมการดังกล่าวก็ไม่ได้มีข้อกฎหมายรองรับ รวมถึงบทบาทในที่จะควบคุมดูแลการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมได้อย่างพอเพียง ดังนั้น โย ร่าง ดังนั้นผู้ร่างรัฐธรรมนูญจึงได้บัญญัติในเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยกำหนดให้เป็นองค์กรอิสระ มีโครงสร้าง อำนาจหน้าที่บทบาทรวมถึง รวมถึงที่มาขององค์กรนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันนั้น ในปัจจุบันดังกล่าวข้างต้น จาก ที่กล่าวมาข้างต้นคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่มีหลักประกันความเป็นอิสระในการดำเนินงานที่ปราศจากความ ปราศจากการควบคุม และการแทรกแซง ก้าวก่าย หรืออยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ของอำนาจอื่น ในขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ได้บัญญัติให้การทำหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบโดยองค์กรอื่นที่มีอำนาจหน้าที่ซึ่งเป็นไปตามหลักการซึ่งเป็นไปตามหลักของการจัดตั้งองค์กรอิสระ แต่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ความเป็นมาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นกลไกสำคัญของประการ การเลือกตั้งเป็นกลไกสำคัญประการหนึ่งของการปกครองระบอบประชาธิปไตยในการ ที่จะได้ให้ประชาชนได้เลือกตัวแทนของตนเข้าไปทำหน้าที่ในรัฐสภาหรือในคณะ รัฐบาลตามความต้องการของประชาชน หากกระบวนการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ได้ ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถและประชาชนใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยจิตสำนึกของตนเองแล้ว การเลือกตั้งก็จะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ในหลายประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยทั้งในยุโรปอเมริกา อเมริกา ออสเตรเลียและเอเชียซึ่งองค์กร มีองค์กรซึ่งมีความเป็นกลางทางการเมืองทำหน้าที่ควบคุมและและบริหารจัดการ และบริหารจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม องค์กรดังกล่าวมีชื่อเรียกโดยทั่วไปว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกตม.
คณะกรรมการการเลือกตั้งใน ประเทศไทยต่างๆถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญโดยมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมและบริหารจัดการเลือกตั้ง ในหลายประเทศยังให้อำนาจในการวินิจฉัย ชี้ขาดปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับ การเลือกตั้งอีกด้วยวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ เพื่อให้การควบคุมและบริหารจัดการเลือกตั้งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตย และเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆอันเกิดจากการเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสบริสุทธิ์และยุติธรรม ประเทศไทยมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งนับจากการเลือกตั้งครั้งนั้นจนกระทั่งก่อนการประกาศใช้บังคับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กระทรวงมหาดไทยทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบการจัดการเลือกตั้งมาโดยตลอด และได้จัดให้มีการเลือกตั้งจำนวน สิบเก้า ครั้งโดยได้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อย่างไรก็ตามภายหลังเหตุการณ์ อย่างไรก็ตามภายหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มี ได้มีแนวคิดเกี่ยวกับการตรวจสอบการเลือกตั้งขึ้นและได้รับการตอบสนองจากสังคมไทยอันเป็นผลมาจากการพัฒนาทางการศึกษาและเศรษฐกิจ รวมทั้งกระแสต่อต้านการซื้อสิทธิขายเสียงตลอดจนการใช้อิทธิพลเบี่ยงเบนผลการเลือกตั้ง ในสมัยรัฐบาล ในสมัยรัฐบาลหม่อมราชวงศ์สุคริต ประโมท ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้มีองค์กรตรวจสอบการดำเนินการเลือกตั้งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยรัฐบาลได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมการเลือกตั้ง มี มีศาสตราจารย์คำธรพันธุลาภ เป็นประธาน มีหน้าที่ควบคุมการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรม ในขณะที่ศูนย์กลางนิสิตศึกษานักศึกษาแห่งประเทศไทย ได้จัดตั้งคณะกรรมการสังเกตการณ์การเลือกตั้ง เพื่อสังเกตการณ์ความเรียบร้อยของการเลือกตั้งมีอาสาสมัครในครั้งนั้นจำนวนจำนวน ห้าพันห้าร้อย คนจากนั้น ได้ ได้ปรากฏองค์ได้ปรากฏ องค์กรตรวจสอบการดำเนินการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยได้โดยได้มีการจัดตั้ง กลุ่ม อาสาประชามติ มีพลเอก สายยุทธ มีพลเอกสายยุทธเกิดผลเป็นประธานจัดอาสาสมัคร เข้ามาสังเกตการณ์การเลือกตั้งในปีนั้น และในการเลือกตั้งต่อมาอีกหลายครั้ง และเป็นที่มาของการจัดองค์การองค์กรกลางในเวลา ต่อมา ต่อมาในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายอนันต์ปัญญา ชุน นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้มี คำสั่งแต่งตั้งองค์กรกลาง ซึ่งเป็นองค์กรกึ่งรัฐและเอกชน มีนายเกษมสุวรรณกุล เป็นประธานทำหน้าที่สอด ทำหน้าที่สอดส่องดูแลการเลือกตั้ง ซึ่งประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งและได้มีการดำเนินการในการเลือกตั้งครั้งต่อมา สถานภาพทางกฎหมายขององค์กรจัดการเลือกตั้งและตรวจสอบการเลือกตั้งดังกล่าวข้างต้น ได้มีการนำมาสู่การจัดตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่กำกับดูแล การจัดการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปโปร่ง ให้เป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมเรียกว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ห้าพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยสามสิบแปดมาตราหนึ่งร้อย สิบห้าวรรคสองจากนั้นได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติคณะกรรมการการเลือกตั้ง เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรฉบับในสมัยรัฐบาลนายบรรหาร ศิล นายบรรหารศิลปอาชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ภายหลังได้มีการยุบสภาแทน ได้ แต่ภายหลังได้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเสียก่อน ทำให้ร่างพระราชบัญญัติในคราวนั้นเป็นอันตกไป ต่อมาเมื่อการเลือกตั้งทั่วไปเสร็จสิ้นลง ได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวกลับมาอีกครั้ง จนในที่สุด ได้มีการประกาศใช้บังคับพระราชบัญญัติฉบับนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบ ในสมัยรัฐบาลพลเอก ในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีแต่เนื่องจากได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวจึงยังไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในหมวด หก รัฐสภาส่วนที่ สี่ ได้บัญญัติให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นการอนุวัตให้เป็นไปตามแนวทางปฏิรูปทางการเมือง จากการศึกษาของคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตย นายแพทย์ประเวศ วสีเป็นประธาน และคณะกรรมการพัฒนาการเมืองนายชุมพลศิลปอาชา เป็นประธาน ซึ่งสภาผู้ ซึ่งสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว ได้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญตาม กรอบแนวคิดและหลักการที่ประมวลมาจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งในช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดแรก โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดแรก ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า โปรดเกล้า แต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาเมื่อมีการประกาศใช้บังคับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จึงได้มีการจัดตั้งสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นหน่วยงานธุรการ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งคือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก องค์ประกอบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนที่หนึ่ง องค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มาจากการแต่งตั้งของพระมหากษัตริย์ ตามคำแนะนำของวุฒิสภาโดยกระบวนการสรรหาคณะกรรมการการเลือกตั้งประกอบด้วยประธาน ประกอบด้วยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หนึ่งคนและคณะกรรมการเลือกตั้ง สี่คนโดยประธานวุฒิสภาเป็นผู้ลงนาม รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการ มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า มีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปีและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว คือมาตรา สองร้อยสามสิบสอง สามสิบสอง คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดปัจจุบันดำรงตำแหน่งแต่งตั้ง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน สิ้นสุดการดำรงตำแหน่ง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ประกอบด้วย หนึ่ง นายสุภชัย สมเจริญ ประธานกรรมการการเลือกตั้งรับผิดชอบด้านบริหารกลาง สอง นายธีรวัฒน์ ธีรโรจน์วิทย์ธีรโรจน์วิทย์ กรรมการการเลือกตั้งรับผิดชอบงานด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ สาม นายบุญสงค์น้อยโสพน้อย นายบุญสงค์น้อยโสพล คณะกรรมการเลือกตั้งรับผิดชอบด้านกิจการ สืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย สี่ นายประวิตร รัตนเพียรคณะกรรมการ เลือกตั้งรับผิดชอบด้านกิจการ การมีส่วนรวม ห้า นายสมชัยศรีสุทธิกากรสุทธิยากร คณะกรรมการการคณะกรรมการการเลือกตั้งรับผิดชอบงานด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้ง โดยมีนาย โดยมีนายผู้ชง นุตราวงศ์เป็นเลขาธิการและคณะคณะกรรมการการเลือกตั้งมีวาระการดำรงตำแหน่งห้าปี ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำรง ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการสรรหา